ว้าย
กลางน้ำเลยเหรอ
ว้าย
เฮ้ย ห้าร้อยแตกแล้ว
แขวนแขวน
ขับไม่ดูหีดูแตกอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ขอเป็นคันที่สองหายใจไม่ออกแสบคอหมดแล้ว โอ้ฝุ่นก็แสบคอเลย ได้เป็นคันแรกนะเว้ย
ใจ
ไม่งั้นนะมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ฝุ่นแบบแสบคอแสบตาหมดเลยอ่ะ
ดูดู รถเครื่องซ่อมอะไรนะ รถความเครื่องเสร็จ
อ่า
กับการไม่มีแอร์
ใช่
กับการเข้าป่า
<laughs> ครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกหลังจาก
ของรถของเครื่องตัวนี้นะ วิวยังสวยเลยไหม
สวย
<laughs> หน้ามันเลยหน้าเงาเลยไปทำอะไรมา
ก็ดูดิดูดูพามาแต่ละรอบไม่มีดีทักรอบเลยนะ
ฮะ เฮ้ย
เบื่อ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 
เอานะเดี๋ยวรอบหน้าก็มีแอร์แล้วกลับไปทำแอร์
ตลอดตลอดรอบหน้าตลอด
ใช่ ไปทำแอร์กับเซตโบ เซตโบ โอเค ไปดูข้างในว่ามีอะไร น้ำเข้าน้ำเข้าไอ้คันนู้นน้ำเข้าหนักไปอะ
ใช่ใช่ใช่ครึ่งคันครึ่งคันแต่อันนี้มันแค่แค่ถ้าเกิดว่าไม่มีรูอ่ะ
เฮ้ย
ก็ไม่เข้านะ
เย็นเย็นเลยอะ
ใช่ใช่
โอเคไปต่อ
ไป
ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวเราหักนี่ ขึ้นนี่ขึ้นนี่
มันแน่ตอนนี้มันแน่ เราเตรียมถมถุยได้เลยครับผู้ชายคนนี้
นี่นี่
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วติดกระโปรงครับติดกระโปรงครับ ต้องส่งนะครับต้องส่งนะครับเอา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 
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ยกสูงขนาดนี้มึงยังติดอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เอาหีหนูเปล่า
ไอ้หีหนูไหม
หีหนูไหม
วินละห้าร้อยวินละห้าร้อย เปิดวินเปิดวิน
โดนอีกแล้วนะคะคุณชูโดนอีกแล้ว
แค่ถอยไปก่อนพี่แค่ถอยไปก่อน
เดี๋ยวถอยไปเดี๋ยวถอยไป
นี่เป็นไรอ่ะ
เกือบแล้วเกือบโดนเกือบอีกแล้ว
เบี้ยงเศร้าเบี้ยงเศร้า
นี่เป็นไรติดกระโปรงเหรอ
ติดกระโปรง
เมื่อกี้ สร้างภาพพยามันๆไปหน่อย รถดับรถช็อต
รถดับเสียอาการเสียทรงอ่ะแหมดับกลางคัน
กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้เฮ้ย
เอาเ
แล้วแล้วแล้ว เอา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 
นั่นไงกูว่าแล้ว ดีมากดีมาก ดีมากครับดีมากดีมาก
เป็นไง
เป็นไงอ่ะ
เป็นไงล่ะ
สุดยอด
เออ
เธอร่างไม้ผ่านได้แล้วสบาย
เป็นไงเป็นไงเบิ้ลเสียงแบบโอ้โห
โอ้ โหโอ้โหโอ้โห
ดูเขามารอบเดียวม้วนเดียวด้วย
เออธรรมดา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
น้ำเม็ด หายนะ
มิดมาอีกแล้วครับ ดูน้องไปดูน้องไป
อันนี้
น่ะ
อันนี้มิดกว่าเมื่อกี้อีก
นายช่างของเราต้องเก็บของอีกไหมเนี่ย ดูน้องไปดิ แล้วต้องเก็บของอีกเปล่า
เนี่ย
ว้าวโอ้ นายช่างเอาดีๆนะเต็มล้อเลยนะนายช่างโอ้ น้องน้อง มันมาอีกแล้ว ดูดูมันมาอีกแล้วโหกำเริบเลย ดูดูดู
น้ำเต็มเลย
ติดอะติดกระโปรงอีกเปล่า ติดแล้วนะครับ ติดรถ
กระจอกแท้ กระจอกแท้
ว้าย
กลางน้ำเลยเหรอ เฮ้ย ห้าร้อยแตกแล้ว
แขวนแขวน
ขับไม่ดูหีดูแตกอีกแล้ว
ทำไมไม่ตามลายน้องไปอ่ะ
เข้ากระโปรง
กระโปรงเหรอ
อืม <laughs>
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
เฮ้ยรอดรอดรอด เอาหูลงนะเด็กร่างเว้น
อากูลงน้ำไปแล้ว
โอ้โห
อากูเป็นวันนี้อากูไปโดนเป็นเด็กลากวินไปแล้ว
แล้วดูแล้วเฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่อนอ่อนโอ้ย
มึงอยู่กับใครเนี่ย เออแม่ง ไอ้สัส
เป็นไงนายช่างเหนื่อยไหม
หิวเลย
หิวเลย โอเคไปดูคันอื่นก่อนไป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 ดูคันอื่นไปดู
อืม
มาแล้วค่ะขวา
มานี่เลยมานี่เลย
ขวาขวา ขวาเลยขวา
เหยียบเหยียบหินเนี่ยเหยียบก้อนเนี้ย เหยียบก้อนเนี้ย เหยียบเลยตรง ไปไปหมด หักมาให้หมด ให้ล้อแตะนี่ โอเค
สวย
ปีเลยปีเลยหลังปีแล้วหลังปีเลย ตรงไปก่อนตรงไปก่อน หักมาหักมา หักมาหักมา โอเค ไปไปไปหลบบางนี้หลบบางนี้หลบบางนี้โอเค พี่แจ๊บดูขาหน้าด้วย
อ้าว
คุณ
ฮะ
ยิ้มมันหายไปไหนเอาเอากล้องออกมาดูข้างนอกดิเห็นรถไหม
นู่นนู่นนู่นน่ะ นู่นนู่นนู่น
มองไม่เห็นเลยเหรอ โอ้โห ไม่รู้ว่าเอารถมาเข้าป่าเข้าดงอะไรเนี่ย
ป่าดงดิบ
หุบกระหังนี่สุดยอดมากเลยข้างในเนี่ย เนี่ยดูดิหญ้าท่วมรถอ่ะมองไม่เห็นรถอ่ะเนี่ย
โอ้ย น้ำ
อ้าว
ต้องทางไหนอ่ะ ต้องใส่น้ำเหรอ เอาไป เอาไป ไหนปลาบอลอยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นแมงบนเนี่ย
วันนี้เหรอ
แต่ว่าเรานอนกันตรงเนี้ยถ้าจะนอนอ่ะ แต่ว่าสมมติว่าเย็นๆเนี่ยป่ะเก้าอี้มาตั้งตรงนี้ชิลได้ไง เออ
เดี๋ยวก็ดูว่าเรานอนตรงไหน ถึงตรงไหนก็นอนตรงนั้นนะ ใช้เวลาเดินทางเข้ามาสองชั่วโมงกว่าเนี่ย นี่จะสิบเอ็ดโมงแล้วเข้ามาตั้งแต่เจ็ดโมงทางสุดยอดเลยหุบกระหัง
พอพอถามที่ไปนอนที่บน เนินนี้ที่ผมวินเนินนี้ นี่
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยลาดสูงสูงหน่อยดิลาดสูงสูงหน่อย
กระโปรงหลัง
โอเคครับ ถึงแล้ว
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมี
ถึงแล้วผมกลับมาตอนนี้ผมเอาสิบห้าเนาะ รอบนี้เบี้ยนไม่ทำให้ผิดหวัง
กระจอกแท้ กระจอกแท้
ถึงจะปิดเปิดวินก็มาถึงนะครับ
นี่ต้องเสียค่าวินป่ะ
เฮ้ยอย่าคุยเราแกล้งลืมเราแกล้งลืมเราแกล้งลืมแกล้งจำไม่ได้โอเค
อ๋อนี่ไงมีแล้ว
เดี๋ยวขอเวลาตั้งแคมป์แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนตั้งแคมป์เสร็จมันเป็นยังไงบรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้เจอมาหลายเดือนมาก
I saw this old ride listed for sale, ten years old, and it looked like hell. All my friends said don't, I replied, oh Lord, it's an F one fifty long bed Ford. It stores my tools, can haul a load, but it drinks up gas, and now I'm broke. I jacked it up, put on lift kit, offroad tires with beadlocks on it. It's got a little attitude, ain't it grand? It does the mud as well as the sand.
โอเคครับทริปนี้ก็ถือว่าสุดยอดรถก็มีปัญหาฝาน้ำมันเกียร์เพเยอน้ำมันหยดก็เอากาวทาอุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทริปนี้เราก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้แล้วก็
ทุลักทุเล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นี่ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ด้วยครับแล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยน้ำมันเครื่อง
แล้วก็ ไฮโดรซิน
ไฮโดรซินนะครับพี่กมลภูไฮโดรซินเป็นผู้สนับสนุนน้ำมันเครื่องให้เราใช้ในทริปนี้ทริปนี้ก็คงต้องลาไปก่อน ต้องไปพักผ่อนแล้วครับหน้าดำมากเลย
บาย
สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม